จัดให้หายคาใจ แซมมี่ นักมวยไทยจัดหนัก มวยเขมร ถึงกับต้องหามลงยกแรก งานนี้ต้องบอกว่าหายคาใจอีกนานสำหรับแฟนมวยกัมพูชากับไฟต์การรีแมตช์ของเชิงละวายนักชกชาวเขมรกับแซมมี่มวยไทยยิมนักมวยไทยในการแข่งขันกุนแขมที่กรุงพนมเปญเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยคู่นี้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังจากที่เชิงละวายนักชกเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายแพ้น็อกในยกที่สี่ทำให้นายสเรจันตอนรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านโลกออนไลน์ว่ามันมีอะไรที่แปลกๆเกิดขึ้นผมขอเป็นตัวแทนของชาวกัมพูชากว่า สิบหก ล้านคนขอประกาศว่าแม้เชิงละวายจะแพ้บนสังเวียนด้วยความไม่ปกติแต่ในใจของชาวกัมพูชาทั่วประเทศรู้ว่าเขาเป็นผู้ชนะผลการแข่งขันในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ชาวกัมพูชาทั้งประเทศยอมรับไม่ได้ผมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อหาความยุติธรรมให้กับเชิงละวายและผู้เล่นคนอื่นๆที่ต้องเจอกับความอยุติธรรมแบบนี้ผมไม่สามารถทนดูได้อีกต่อไป จนสุดท้ายก็มีการรีแมตช์ไฟต์ดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามครั้งนี้จบลงอย่างรวดเร็วเมื่อแซมมี่มวยไทยยิมเป็นฝ่ายสอนมวยนักชกเจ้าถิ่นก่อนปล่อยหมัดซ้ายปิดบัญชีส่งเชิงละวายลงไปนอนแน่นิ่งเพียงแค่ยกแรกก่อนที่กรรมการจะยุติการชกทันที